คุณเบนซ์ ผมชักจะไม่ไหวกับเพื่อนของคุณแล้วนะวันก่อนเนี่ยผมสั่งให้ไปทำรายงานประจำสัปดาห์มาให้แล้วคุณดูนี่เขาทำอะไรมาให้ผม
ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับคุณบอสปกติเพื่อนผมเนี่ย มันฉลาดมากเลยนะครับ
ฉลาดงั้นเหรอ คุณรู้ไหมเมื่อวานเนี่ยผมทำมือถือหาย มือถือหายไปไหนเนี่ย
บอสลืมไว้ในรถหรือเปล่าคะ
อ๋อน่าจะใช่
เจอไหมคะบอส
ไม่เจออ่ะ
ถ้าลานจอดรถตึก A ไม่มีอ่ะเราลองไปหาที่ลานจอดรถตึก B ไหมคะ ไปค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะถึงลานจอดรถตึก B แล้วค่ะบอสลองหาในรถก่อนนะคะว่ามีไหมถ้าไม่มีอ่ะเราไปลานจอดรถตึก C ดูนะคะ
ไปอีกเหรอ
ค่ะ
เขาน่าจะตื่นเต้นไปหน่อยครับบอส แต่จริงๆแล้ว เขาเนี่ยมีนิสัยจิตใจที่ดีมากเลยนะครับบอส
ตื่นเต้นงั้นเหรอ ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณดู ว่ามันใช่เพราะความตื่นเต้นไหม คุณเมย์ คุณเมย์มานี่หน่อย
มาแล้วค่ะบอสมีอะไรเหรอคะ
คุณเมย์ คุณช่วยไปดูที่ห้องทำงานผมหน่อยว่าผมอยู่ที่นั่นไหม
ได้ค่ะ ไม่อยู่ค่ะ
โอ้ยคุณนี่มัน
มึงนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลยนางเมย์ บอสครับบอสอย่าไปถือสามันเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูให้เองครับว่าบอสอยู่ที่ห้องทำงานหรือเปล่า มึงรออยู่ตรงนี้แป๊บนะมึงห้ามไปไหนนะเดี๋ยวถ้ากูจับได้ว่ามึงโกหกนะมึงโดนกูแน่
ยะ โอ้ยกูว่าแล้วบริษัทกูไม่ไปไหนสักที กูไล่มึงออกไล่จมูกโตออกด้วย โอ้ย
บอสเขาไล่มึงออกเหรอ
ไล่มึงออกด้วยเหมือนกันแหละจมูกโต
นี่เจ๊ได้ข่าวว่าเจ๊ชมคนเก่งมากเลยเหรอ ไหนลองชมให้ผมดูหน่อยสิ
นายสั่งให้ฉันชมฉันก็ต้องชมนายว่างั้นคิดว่าหล่อแล้วถ้าจะสั่งใครทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
อุ้ย พูดถูกใจมากเลยอะประโยคแรกก็ถูกใจผมเลยโอ้ถูกใจสุดๆเลย งั้นเอางี้วันนี้ผมจะช่วยเจ๊อุดหนุนร้านเจ๊เองให้ร้านเจ๊เนี่ยมียอดขายถึงจุดสูงสุดไปเลย
โอ้ยอย่ามาโม้หน่อยเลยนะเด็กม.ปลายอย่างนายเนี่ยจะมีตังค์เยอะเท่าไหร่กันเชียว
อะไรนะ เด็กม.ปลาย นี่หน้าผมเด็กขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้ยตายแล้ว โอ้พุตานีไปหวีหัวหิวไปหวีมาว้าว
ฉันว่านายเนี่ยมันจะหล่อเกินหน้าเกินตาเกินไปแล้วนะ ทรงผมเนี่ยอย่างกับมาริโอกล้ามโตอย่างกับณเดชน์แต่งตัววินเทจอย่างกับสนยุคอะยิ่งจมูกอะนะเหมือนพี่โน้ตมาก
เดี๋ยวนะ จมูกเหมือนพี่โน้ตพี่โน้ตไหนอะ
นายไม่ต้องสนหรอกว่าโน้ตไหนอะก็หล่อก็พอแล้วปะ
เฮ้ยจริงด้วยไม่ต้องสนหรอกเนาะแค่หล่อก็พอแล้วปะ
นายเนี่ยคงเหงาหน้าดูเลยสินะ
เหงา ทำไมอ่ะ
ก็เพราะบนโลกเนี่ยมีแค่นายคนเดียวที่หล่ออ่ะไม่มีใครหล่อเป็นเพื่อนเลยคงจะเหงาแย่เลยสินะ
โอ้ยถูกใจสุดๆถูกใจมากเลยโอ้ไม่เคยมีใครชมแบบนี้ถูกใจแบบนี้มาก่อนเอาไปเลย 2,000 อ่ะ
โอ้ เงินเยอะขนาดเนี้ยนายจะซื้อของอะไรเหรอ
เฮ้ย ผมไม่ได้จะมาซื้ออะไรหรอกผมเอาให้คุณเลยเอาให้ฟรีๆเอาไปใช้จ่ายตามใจได้เลยนะ <laughs> ไอ้ทรงผมเหมือนณเดชน์จริงเหรอ
เหมือนมากเลยหล่อสุดๆ